สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูน้องบอนสีสวยๆนะคะ น้องบอน อันนี้ก็จะเป็นต้นบอนสีชายชลนะคะ บอนสีชายชลเป็นบอนสีที่เริ่มแรกเข้าวงการเลยนะคะ พวกชายชลแล้วก็พวกอีเหนานะคะ นี่ขายได้ราคากระเพาะชายชลเลยช่วงนั้นนะคะ นี่ดูสีใบนะคะ ขอบใบของชายชลนะคะ ก็จะมีเสน่ห์นะคะ ก็จะมีสีแดงขอบสีแดงสดสวยงามมากๆนี่อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอ ฟอร์มนี้สวยงามมากๆเลย นี่มีอยู่หลายๆต้นที่เราทำจำนวนไว้นะคะ ชายชลของเรา นี่ อันนี้ก็ฟอร์มสวยมาก นี่ก็ฟอร์มสวยเลยแข็งแรงแล้วนะคะ เราปลูกไว้นานแล้วนะคะ นี่ชายชล เป็นไม้ที่แบบหนึ่งในดวงใจอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เป็นไม้ที่แบบสวยตลอดกาลนะคะ ชายชล นี่จะปลูกไว้ดูเล่นหรือว่าปลูกไว้ทำสร้างรายได้ก็ได้นะคะ นี่ แต่ช่วงนี้เราปลูกทำจำนวนเรื่อยๆนะคะนี่ต้นนี้ก็ฟอร์มสวย ฟอร์มสวยแข็งแรงเลย นี่นะคะ ชายชลของเรา มีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นชายชลเหมือนกัน ชายชลต้นเล็กนะคะ นี่ก็จะมีสวยๆ อันนี้เพิ่งออกมาจากตู้นี่เดี๋ยวเราก็จะย้ายที่อยู่ของชายชลนะคะจะย้ายที่อยู่ของชายชลไปไว้อีกที่หนึ่งนะคะ เอาไปไว้รวมๆกัน เพราะว่าถ้าเอาไว้รวมกันมันจะดูสวยดีนะคะนี่ก็จะมีหลายๆอย่างนะคะ มีบอนสีหลายๆอย่าง แล้วมีกระดาษด่างด้วยนะคะเพื่อนๆนี่วันนี้ก็เอาชายชลสวยมาฝากเพื่อนๆ แล้วก็บอนสีหลายๆตัวนะคะ แต่วันนี้ชอบชายชลมากเลยวันนี้ ฟอร์มสวยงามมากๆนี่ฟอร์มสวยสวยต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ก็สวยมีแต่สวยๆนะคะเพื่อนๆ เห็นแล้วใจละลายเลย